พบกับผมมานพินและ feelthai ดอทบล็อกสปอต ดอท คอม
ภูเก็ตนะครับ อยู่รถตลาดยาว สามร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็รถสองแถวนครคลองจันดีก็ขึ้นที่นี่เหมือนกันครับ
ตรงตลาดยาวเมื่อกี้เนี่ยก็มาที่ตรงแยกพระเงินนะครับ ถนนราชดำเนินเดินทะลุออกมา ตรงนี้ก็มีรถตู้จากนครศรีไปกระบี่ไปบ้านซ่องนะครับ บ้านซ่องนี่เขียนสอเสือนะครับ นี่ครับถนนราชดำเนิน ตรงนี้เป็นแยกพระเงินตรงข้ามโรงเรียนอาชีวะนะครับ ก็ ใครที่จะมาเดินทางด้วยคิวรถตู้นะครับ ตรงละแวกบริเวณนี้เนี่ยถนนราชดำเนินก็มีคิวรถตู้อีกหลายสาย คืออันนี้มองจากร้านกาแฟอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ นครศรีพัทลุงหาดใหญ่กระบี่บ้านซ่องนะครับ ก็ใครที่จะไปบ้านซ่องเหนือคลองนะครับห้วยปิกอะไรเงี้ยก็ใช้บริการรถสายนี้ได้ ที่นครเนี่ยเขาจะมีลักษณะอยู่ตรงว่าคิวรถตู้เนี่ยจะกระจัดกระจาย แล้วมีคิวซ้ำนะครับ จังหวัดอื่นเนี่ยก็จะเป็นเช่นคิวไปกระบี่ก็มีอยู่คิวเดียว หรือคิวไปหาดใหญ่มีอยู่คิวเดียว แต่ของนครเนี่ยเขาจะมีหลายคิวนะฮะอยู่ในหลายจุดนะฮะแต่ว่าอยู่ในละแวกนี้ครับ ถนน เขาเรียกถนนราชดำเนินอยู่ใกล้ๆกับแยกท่าวังนะฮะใกล้กับสถานีรถไฟนะ นี่ครับร้านคาวาซากิที่อยู่ เดินแสงฟ้าใกล้ๆกันก็มีคิวรถอันนี้เป็นคิวรถตู้ไปนครศรีพัทลุงนะครับ แล้วก็ถ้าเดินไปหาทางแยกท่าวังเนี่ย ตามถนนราชดำเนินเนี่ยนะครับผ่านตรงหน้าอาคารเทศบาลเนี่ยก็แถวนี้ก็มีรถตู้อีกนะครับ เดินเลยไปก็จะมีรถตู้อีกเหมือนกันครับ ส่วนใครที่เดินเลยแยกท่าวังไปนะครับ จะเจอตรงนี้ครับ ดี ซี ตรงนี้เป็นตัวแทนขาย ตั๋วเครื่องบินนะครับ ตั๋วเครื่องบินนะครับ มีของทุกบริษัทนะฮะ การบินไทยนกแอร์ แอร์เอเชีย อันนี้ติดต่อที่นี่ได้ นี่จุดสังเกตก็คืออีก นคร ดี ซี นะครับ ตัวนี้ขายเครื่องไฟฟ้าในฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะขายตั๋วเครื่องบินนะฮะ อยู่ที่ถนนราชดำเนินใกล้แยกท่าวังครับ